ปักจริงจากจริงเลยว่าโอ้
บ่ายวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาเรือโดยสารนักท่องเที่ยวสองชั้นของบริษัทสมบัติมงคลชัยทับทิมบรรทุกผู้โดยสารชาวไทยมุสลิมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเดินทางกลับจากการร่วมงานรำลึกถึงครูผู้ล่วงลับของศาสนาอิสลามที่มัสยิดตะเกียโยคินตำบลคลองตะเคียนอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขณะเกิดเหตุเป็นช่วงแล่นเรือตามแม่น้ำเจ้าพระยาขาล่องถึงใกล้หน้าวัดสนามชัยตำบลบ้านป้อมได้มีเรือบรรทุกทรายแล่นอยู่ด้านหน้าในเส้นทางเดียวกับเรือโดยสารลำนี้ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าช่วงเวลานั้นกระแสน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาไหลแรงในท้ายเรือเร่งความเร็วและมีความพยายามจะหลบเรือบรรทุกทรายแต่บังคับเรือไม่ได้ประกอบกับคนบนเรือมีอาการตกใจวิ่งไปรวมกันที่ท้ายเรือเรือจึงพุ่งชนแนวสันเขื่อนตลิ่งที่อยู่ใต้น้ำ
พอชนตลิ่งปุ๊บก็เขากรีดกรายกันหมดแล้วก็ผมก็ไปคว้าตัวลูกสาวมาก่อนหนึ่งคนครับแล้วก็ทีนี้เขาว่าอยู่นิ่งๆพอนิ่งๆสักพักหนึ่งท้ายท้ายเรือที่ว่าที่นั่งนะครับเป็นบนพื้นนะครับแตกหมดเลยครับทีนี้ก็บางคนก็ลงไปนั่งไปนอนกองอยู่ครับ แล้วก็จังหวะนั้นเรือก็เอนไปเอนมาครับแล้วก็ อย่างที่ว่าผมก็ดำน้ำออกทางนู้นนะครับพาลูกไปก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับ
นั้นก่อนที่จะส่งชุดเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบอย่างละเอียดภายใน
ทีมข่าว Spring News ได้เดินทางไปรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอด สาม วันที่ผ่านมา คุณกมลวรรณ โกวิทวงศาผู้สื่อข่าว Spring News รายงานรายละเอียดจากคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่ ซึ่ง Spring News ได้จำลองเหตุการณ์ด้วยกราฟิก จะเห็นว่าเรือสมบัติมงคลชัยทับทิมแล่นไปทางขวาของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นช่วงโค้งและมีความเชี่ยว ซึ่งคนขับเรือบังคับเรือไม่ได้ จึงเกิดอุบัติเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
ทีมข่าว Spring News เราได้รับทราบการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่นะคะถึงลักษณะการเกิดอุบัติเหตุค่ะเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้ติดตามจากกราฟิกตรงนี้นะคะท่านผู้ชมจะเห็นได้นะคะว่าลักษณะของเรือเนี่ยนะคะแล่นผ่านลำน้ำนะคะซึ่งผ่านลำน้ำเจ้าพระยาเข้ามาค่ะลักษณะของลำน้ำเนี่ยค่อนข้างจะโค้งนะคะแล้วก็มีความเชี่ยวค่ะจนทำให้คนขับเรือนะคะไม่สามารถควบคุมทิศทางการขับได้และการขับเรือนะคะก็เลยขับเข้ามาค่ะชนกับผนังนะคะกั้นน้ำหน้าวัดสนามชัยจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ
เรือโดยสารสมบัติมงคลชัยทับทิมเป็นเรือโดยสารสองชั้น กว้าง ห้าจุดศูนย์ห้า เมตร ยาว ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ เมตร ลึก หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เมตร ซึ่งเจ้าของเรือแจ้งต่อกรมเจ้าท่าว่าเรือบรรทุกผู้โดยสารได้ ห้าสิบ คน แต่จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจพระนครศรีอยุธยา ผู้รอดชีวิตให้การว่าเรือลำนี้มีผู้โดยสารกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ซึ่งหลังจากเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำได้ดำลงไปสำรวจบริเวณท้องเรือแตกเป็นแนวยาวเพราะกระทบกับของแข็งใต้น้ำที่คาดว่าเป็นเสาเข็มหรือส่วนหนึ่งของสันเขื่อนผนังกั้นน้ำเชื่อว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรือจมลงอย่างรวดเร็วเพราะมีผู้โดยสารเกินกว่าถึงสามเท่าตามภาพกราฟิกที่เห็นอยู่นี้ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้ที่อยู่ในเรือลำนี้บอกว่ามีเสื้อชูชีพในเรือแต่มีไม่พอเพียงกับจำนวนผู้โดยสารและแทบไม่มีใครใส่เสื้อชูชีพขณะอยู่ในเรือส่วนการดำเนินคดีในเบื้องต้นพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาได้แจ้งข้อหาคนขับเรือฐานขับเรือประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและบาดเจ็บขับเรือโดยบรรทุกผู้โดยสารมากกว่าที่ได้รับอนุญาตคือบรรทุกผู้โดยสารได้ไม่เกินห้าสิบคนแต่บรรทุกจริงหนึ่งร้อยห้าสิบคนส่วนเจ้าของเรืออยู่ระหว่างการประสานงานให้ปากคำและแจ้งข้อหาเพื่อดำเนินคดีต่อไป ขณะที่ผู้สัญจรในแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงที่เกิดเหตุเป็นประจำบอกว่าในฤดูน้ำเหนือไหลหลากคือฤดูนี้จะมองไม่เห็นสิ่งก่อสร้างในน้ำริมตลิ่งคนขับเรือที่ชำนาญร่องน้ำจะขับเรือกลางแม่น้ำซึ่งหากคนขับเรือที่ไม่ชำนาญเส้นทางขับเรือริมตลิ่งก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุท้องเรือไปชนสิ่งก่อสร้างเช่นแนวสันเขื่อนผนังกั้นน้ำที่จมอยู่ใต้น้ำได้ ทีมข่าวจริง Springnews รายงาน
กลับมาดู